สวัสดีค่ะ พี่ชื่อกี้นะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อโก้ครับ
น้องโก้คะวันนี้เดินทางมาอย่างไรคะ มีคนมาด้วยหรือเปล่า
มารถส่วนตัวครับมากับเพื่อน
มากับเพื่อนวันนี้ที่มานี่อยากปรึกษาเรื่องอะไรคะ
อยากปรึกษาเรื่องความดันโลหิตสูงครับ
อยากปรึกษาเรื่องความดันโลหิตสูง แล้ววันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อันนี้ปกติดีครับแต่ว่าจะมีมึนๆหัวอยู่บ้างครับ
มีมึนๆหัว อาการแบบนี้เกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่เวลาลุกขึ้น หรือทำงานหนักๆเนี่ยก็จะมึนหัวครับ
อ๋อค่ะ อาการแบบนี้อาจเกี่ยวข้องกับความดันโลหิตสูงแล้วน้องโก้ได้วัดความดันล่าสุดเมื่อไหร่คะและมีค่าความดันเป็นอย่างไรบ้างคะ
เพิ่งวัดมาเมื่อเช้าครับมีความดัน500เอ๊ย150/95ครับ
150/95ถือว่าเป็นความดันที่สูงอยู่นะคะ ทานยาลดความดันสม่ำเสมอไหมคะ
ก็ทานปกติก็ทานทุกวันครับแต่ว่าก็มีลืมบ้าง ก็เลยไม่ได้ทาน
อาถ้าลืมทานยานะคะอาจทำให้ความดันโลหิตไม่คงที่และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อน เช่นหัวใจวายหรือเส้นเลือดในสมองแตกได้ แนะนำว่าควรทานยาให้ตรงเวลาทุกวันอาจใช้เป็นวิธีการตั้งนาฬิกาเตือนหรือพกยาติดตัวไว้ตลอดค่ะ แนวทางการทานยาที่ถูกต้องนะคะคือ 1. ทานยาตามที่แพทย์สั่ง ห้ามปรับหรือเพิ่มขนาดยาเอง ควรปรับตามคำแนะนำของแพทย์ 2. ทานยาให้ตรงเวลา ควรทานยาในช่วงเวลาเดียวกันทุกวัน เช่น ก่อนอาหารหรือหลังอาหาร 3. อย่าหยุดยาเอง แม้น้องโก้จะรู้สึกว่าความดันดีขึ้นแล้ว ควรมาปรึกษาแพทย์ก่อนหยุดยา 4. ระวังผลข้างเคียงของยาค่ะ หากมีอาการผิดปกติ เช่น เวียนหัว อ่อนเพลีย หรือขาบวม ควรรีบมาแจ้งแพทย์ทันที
เข้าใจแล้วครับแล้วมีวิธีอื่นนอกจากการทานยาอีกไหมครับ
วิธีนี้มีหลายวิธีเลยนะคะ นอกจากทานยาแล้วการปรับพฤติกรรมก็ช่วยลดความดันได้ดีมากๆ การปรับพฤติกรรมนะคะทำได้ง่ายๆเพื่อควบคุมความดันโลหิตนะคะ 1. ควรควบคุมอาหาร ควรลดการบริโภคเกลือโซเดียมของหมักดอง อาหารแปรรูป เพราะจะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น แนะนำให้กินผักผลไม้และอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น กล้วยอะโวคาโดหรือผักใบเขียว 2นะคะควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ ควรออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดินเร็ว ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยานอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์ 3นะคะควบคุมน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักเกินมาตรฐานควรลดน้ำหนักเพราะมีผลโดยตรงต่อความดันโลหิตค่ะ 4นะคะลดความเครียด ความคลายเครียดทำให้ความดันโลหิตสูงได้ ลองฝึกทำสมาธิ ฝึกหายใจลึกๆ หรือทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น ปลูกต้นไม้หรือฟังเพลง 5นะคะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่เพราะจะทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและส่งผลเสียต่อหัวใจ การป้องกันความดันโลหิตสูงนะคะ คือ 1. ตรวจสุขภาพและวัดความดันเป็นประจำ ควรตรวจสุขภาพทุก 6 เดือนหรือ 1 ปี และวัดความดันสม่ำเสมอ 2. ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต หลีกเลี่ยงความเครียดและปรับเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตให้สมดุลนะคะ 3. ดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้ว ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดี 4. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อคืนช่วยลดระดับความเครียดและความดันโลหิตสูงค่ะ 5. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เช่น อาหารทอด อาหารฟาสต์ฟู้ด ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะไขมันอุดตันในหลอดเลือด และจากที่พี่กล่าวมาข้างต้นนะคะ น้องโก้มีพฤติกรรมตามที่พี่บอกไหมคะ
มีครับ ผมดื่มแอลกอฮอล์ครับบ่อย นอนน้อยก็ไม่ค่อยออกกำลังกายครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เสี่ยงต่อการมีความดันโลหิตสูงนะคะ ควรจะลดและปรับพฤติกรรมความควรจะลดและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่พี่บอกไปข้างต้นนะคะ
มันจะลดได้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หากทำต่อเนื่องความดันจะค่อยๆลดลงและช่วยลดความเสี่ยงของโรคแทรกซ้อน แต่ต้องทำควบคู่ไปกับการทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ หากทำอย่างต่อเนื่องความดันจะค่อยๆลดลงและช่วยลดความเสี่ยงของโรคแทรกซ้อน แต่ต้องทำควบคู่ไปกับการทานยาที่แพทย์สั่งนะคะ
ฟังดูต้องเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะครับ
ดีมากเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามีอาการผิดปกติ เช่น เวียนหัวมากขึ้น หน้ามืด หรือเจ็บหน้าอกนะคะ ควรรีบมาพบแพทย์ทันที
เข้าใจแล้วครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะคะ อยากให้สุขภาพน้องโก้ดีขึ้นเร็วๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ